โอ้ยจะมากินหนึ่งปลานำกันเด้อบัดนี้ปลาอันจังหวัดศรีสงคราม ปลาจังหวัดศรีสงครามตัวใหญ่ๆบักเอฟบักเอฟ นู่นน่ะ ปลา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  หนึ่งปลาจะหนึ่งปลา โอ้ยปลาแม่ขึ้นมาตัวใหญ่เป็นตาแซ่บแท้ บ่ต้องปรุงอิหยังเลยมีบักนมบักน้ำ อืม เจ้าบักปลา อ้อวิวไปไหม โอ้ยมาความมืดแท้น้อมื้อนี้ จ้ะ
โอ้ยแม่งตื่น น้อยหนึ่งหมอหนึ่งปลา หมอหนึ่งปลาความเร็ว ห้ามได้กิน สีแมวมาซะ
มันโสดเด้ออันกำลังสิมีกิ๊ก
บ่โสดดอกค่ะ อีสันเฒ่าแล้วค่ะ
มันเด้อเมืองนอกเมืองนามากินนำกันเด้ออีหล่าเอ้ย อีไหนเป็นบ้านอนตีสองแล้วบอกว่าซั่น
ตัวนี้มันหัวส้ม
เดี๋ยวสิไปเอาตัวรอดในคอกควายอยู่ว่าควายสิซนบ่มื้อหน้าเด้อจ้า
บอกป้าแอนซะแนวหาผัวฝรั่งให้ก็บ่หา หมองสิ